สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศวิตา ภูบัวนาค เลขที่ 20 อยู่ห้องม.6/3 โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี วันนี้จะมาอธิบายข้อสอบ O-NET มีนาคมปี 61 วิชาคณิตศาสตร์ข้อที่ 28 ค่ะ ในส่วนของโจทย์นะคะ ถ้าสุ่มมะนาวจากสวนแห่งนี้มา 1 ผล ความน่าจะเป็นที่จะได้มะนาวที่มีน้ำหนักอยู่ในช่วง 40-59 กรัม เท่ากับข้อใด อย่างแรกนะคะก็คือต้องหาค่าความถี่สัมพัทธ์ในอันตภาคชั้นที่ 1 นะคะ จะเท่ากับความถี่สะสมสัมพัทธ์ในอันตภาคชั้นที่ 1 เช่นเดียวกันค่ะ ก็คือ 0.25 นั่นเองค่ะ ความถี่สัมพัทธ์ในอันตภาคชั้นที่ 2 นะคะ จะหาได้จากความถี่สะสมสัมพัทธ์ในอันตภาคชั้นที่ 2 ลบกับอันตภาคชั้นที่ 1 นะคะ จะได้ 0.40 ลบ 0.25 เท่ากับ 0.15 ค่ะ ส่วนความถี่สัมพัทธ์ในอันตภาคชั้นที่ 3 นะคะ จะหาได้จากความถี่สะสมสัมพัทธ์ในอันตภาคชั้นที่ 3 ลบกับอันตภาคชั้นที่ 2 นะคะ ก็คือ 0.70 ลบ 0.40 จะได้เท่ากับ 0.30 ค่ะ ค่าความถี่สะสมในอันตภาคชั้นสุดท้ายนะคะ ก็คืออันตภาคชั้นที่ 5 นั่นเองนะคะ จะมีค่าเท่ากับ 1 เสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตารางไหนก็ตามนะคะ ต่อไปนะคะจะหาค่าความถี่สะสมสัมพัทธ์ในอันตภาคชั้นที่ 4 นะคะ จะเป็นการหาย้อนกลับนะคะ ก็คือนำความถี่สะสมสัมพัทธ์ในอันตภาคชั้นที่ 5 นะคะ มาลบกับความถี่สัมพัทธ์ในอันตภาคชั้นที่ 5 ค่ะ ก็คือ 1.00 ลบ 0.25 เท่ากับ 0.75 นั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นการหาค่าความถี่สัมพัทธ์ในอันตภาคชั้นที่ 4 นะคะ จะหาได้จากค่าความถี่สะสมสัมพัทธ์ในอันตภาคชั้นที่ 4 ลบกับความถี่สะสมสัมพัทธ์ในอันตภาคชั้นที่ 3 นะคะ ก็คือ 0.75 ลบ 0.70 เท่ากับ 0.05 นั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นการหาความน่าจะเป็นนะคะ จากสูตร PE เท่ากับ NE ส่วน NS นะคะ PE คือความน่าจะเป็นนะคะ ส่วน NE ก็คือจำนวนผลลัพธ์ของเหตุการณ์ที่เราสนใจ แล้วก็ NS นะคะ เท่ากับจำนวนผลลัพธ์ทั้งหมดค่ะ NE ของเรานะคะก็คือ 0.30 บวก 0.05 นะคะ มาจากความถี่สัมพัทธ์ในอันตภาคชั้นที่ 4 แล้วก็ 3 นะคะ บวกกัน ส่วน NS นะคะของเราก็คือความถี่สะสมสัมพัทธ์ในอันตภาคชั้นที่ 5 นะคะ ก็คือ 1 นะคะ เราจะได้ PE เท่ากับ 0.35 นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ความน่าจะเป็นที่จะได้มะนาวที่มีน้ำหนักอยู่ในช่วง 40-59 กรัม มีค่าเท่ากับ 0.35 นะคะ นั่นคือตอบช้อยที่ 3 ค่ะ